สวัสดีครับผม แอปเปิล ฟอร์ด พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับผมทีม Ford ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมรถ รุ่น XL Plus สี่ ประตู ราคารถ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผมเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผมคันนี้รุ่นคันนี้ออกมาลูกค้าคนแรกที่ได้ขับก่อนคนแรกเลยนะครับผมเพราะว่ารถที่นี่มีก่อนที่อื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมชุดแต่งนะครับผมภายนอกว่าแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มด้านหน้ากันก่อนนะครับผม มาด้านหน้าที่ไฟไฟตัวนี้เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับผมเป็นไฟแบบธรรมดาไม่ใช่ไฟแบบ แอล อี ดี นะครับผมไฟฮาโลเจนมีไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะครับผมแล้วก็ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับผม อ่าแล้วก็มาที่กระจังหน้ากระจังหน้าเป็นแบบ Raptor นะครับผมกระจังหน้าเป็นแบบ Raptor สีดำด้านนะครับผมเป็นโลโก้ Ford ตัวใหญ่ F O R D ตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็มีไฟสามจุดสีส้มให้ด้วยนะครับผม เรามาต่อที่ด้านล่างนะครับผมด้านล่างคันนี้รุ่น XL Plus เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับผม ไม่มีไฟตัดหมอกให้แต่ลูกค้าก็สามารถติดเพิ่มได้นะครับผมไฟตัดหมอก แล้วก็มีแผ่นยางกระแทกด้านล่างให้ด้วยนะครับผม มาที่ด้านบนกันบ้างนะครับผมฝากระโปรงเป็นแบบ aerodynamic นะครับผมออกแบบมาพิเศษของ Ford เลยนะครับเพื่อการรับลมแรงปะทะด้านหน้าเวลาเราขับรถอยู่ลมเข้ามาด้านหน้าปุ๊บรถเนี่ยมันทำให้รถเราประหยัดน้ำมันช่วยการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมเป็นแบบ aerodynamic นะครับผมแล้วรุ่นอันนี้ลูกค้าพร้อมติดสติ๊กเกอร์สีดำด้านเส้นสีเขียวเป็นคำว่า F O R D เป็นคำว่า Ford นะครับผม ซึ่งทำให้ดู สวยงามมากๆนะครับผม อ่าด้านหน้าไปแล้วเรามาต่อที่ด้านข้างกันบ้างนะครับผม ด้านข้างคันนี้ต้องบอกว่าซุ้มล้อสามนิ้วเนี่ยมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับผมกับของมากับตัวรถอยู่แล้วจากโรงงานเลยนะครับผมคันนี้ลูกค้ายกสองนิ้วนะครับผมยกสองนิ้ว แล้วก็มาที่ยางกันบ้างนะครับผมยางเป็นยาง all terrain นะครับผมเป็นยางออฟโรดนะครับผม all terrain เป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับซีรีส์ยางสองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปดแม็กขอบสิบแปดนะครับผมแม็กเป็นแม็กลายมาเวลสีดำด้านขีดเงินนะครับผมเป็นยางออฟโรดนะครับผม all terrain อ่า มาที่แก้มข้างนะครับผมแก้มข้างเป็นคำว่าเทอร์โบนะครับผมก็บอกอยู่แล้วว่ารถคันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับผมรุ่น XL Plus เพิ่มไฟเลี้ยวมาให้นะครับผมราคารถ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน รุ่นเดิม เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน เพิ่มมาอีก สี่หมื่น ได้ไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้ ครอบไฟสีดำด้านนะครับผม กันสาดติดให้นะครับผมกันสาดติดให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็เบ้ามือจับก็ติดให้กันรอยนะครับผม คันนี้ลูกค้าติดสติ๊กเกอร์ด้านข้างเพิ่มเป็นคำว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สีดำด้านเส้นสีเขียวนะครับผมบันไดข้าง เป็นแบบ สีดำด้านนะครับผมกันลื่นได้ดีนะครับผมคันนี้มีตัวหนืดกันลื่นให้เวลาลูกค้าเท้าเลอะนะครับผมไม่ลื่นนะครับผมตัวนี้ อ่ามาที่ด้านท้ายนะผมด้านท้ายคันนี้ต้องบอกว่า ออกแบบการออกแบบของ Ford ตัวใหม่เนี่ย Next Gen เนี่ยก็คือโช้คเนี่ยอยู่นอกแคสซีเพื่อการทรงตัวนะครับผมอ่านกโช้คนอกแคสซีนะครับผม ยางแคสซีชิ้นเดียวอยู่แพลตฟอร์มเดิมนะครับผมแค่เปลี่ยนโช้คให้มันอัปเกรดให้มันดีขึ้นเวลาการทรงตัวรถขึ้นคอสะพานการเข้าโค้งนะครับผม แล้วก็คนนั่งผู้โดยสารกระบะเนี่ยก็ทำให้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นนะครับผมอ่า สติ๊กเกอร์ Raptor ติด ด้านท้ายให้กับลูกค้า Raptor ครับผมมาที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับผมด้านท้ายเป็นอ่ามาดูที่ไฟนะครับผมไฟเป็นไฟแบบฮาโลเจนไฟเบรก ไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับผมอยู่ตำแหน่งเดียวกันเป็นไฟฮาโลเจนนะครับผมไฟธรรมดานะครับผม ด้านท้ายก็จะมีโลโก้คำว่า Ranger เป็นตัวปั๊มนะครับผมตัวนี้ตัวปั๊ม โลโก้ Ford ใหญ่ก็ยังมีให้อยู่นะครับผมคำว่า Ford ตัวใหญ่เบ้ามือท้ายสีดำด้านพร้อมไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้นะครับผม ตัวกระบะท้ายก็ลึกห้าร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับผมอ่าคันนี้ติด liner ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมกระบะลึกห้าร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตรยังเหมือนเดิมมีตัวเซนติเมตรวัดเกี่ยวกับอุปกรณ์การช่างนะครับผม ตัวเซนติเมตรวัดแล้วก็มีตัวที่เสียบไม้ทีสองช่องให้กับลูกค้าที่เกี่ยวถ้าชอบอุปกรณ์งานช่างก็ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมไปบ้างนะครับผม มาที่ประตูคนนั่งก่อนด้านผู้โดยสารคนนั่งเบาะเป็นเบาะผ้านะครับผม แอร์สองช่องไม่มีแล้วรุ่น X Plus ไม่มีแอร์สองช่องเป็นแค่ช่องใส่ของธรรมดานะครับผมแล้วก็มีไฟช่องไฟสิบสองโวลต์ให้ อ่า มีช่องไฟสิบสองโวลต์ให้นะครับผมเป็นเบาะผ้านะครับรุ่นนี้ของ X Plus มาที่ผู้โดยสารคนขับกันบ้างนะครับผม การปรับกระจกของตัว X Plus เนี่ยจะไม่มีจะไม่มีพับกระจกไฟฟ้านะครับผมปรับได้แค่เลนกระจกด้านในไฟฟ้านะครับผมอันนี้ก็คือล็อกกระจกพับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวาปรับได้เลย กระจกทั้งสี่บานก็สามารถอัตโนมัติได้ ปลดล็อกล็อกประตูรถเหมือนเดิมครับผมต้องบอกว่า X Plus เนี่ยช่องแอร์เป็นรูปตะข่ายแต่เพิ่มตรงนี้เข้ามาเป็นสีเทากาวอ่าเป็นสีเทาแลมโบอันนี้ดูแบบดูทำให้ทำให้ดูภายในห้องโดยสารนั้นมันดูครับทำให้ดูแบบดูหรูหรูขึ้นนะครับผมอันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะครับผมตัวนี้ ก็คือสีเหมือนสีพวก Raptor นะครับผม เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max จะใช้สีเดียวกันนะครับผม ไฟเป็นไฟอัตโนมัตินะครับผมเพิ่มไฟอัตโนมัติมาแล้วครับรุ่น X Plus นะครับผมไฟอัตโนมัติไฟหรี่ปรับได้นะครับผมไม่มีไฟตัดหมอกกุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับผมเป็นแบบกดรีโมทปลดล็อกปลดล็อกนะครับผม อ่าแล้วก็ที่ด้านพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้แบบสี่ระดับเลยนะครับผมขึ้นลงซ้ายขวาได้ยืดเข้ายืดออกได้นะครับผมแล้วก็ทางด้านขวาก็จะมีการวัดค่าน้ำมัน ปุ่มวัดค่าน้ำมันอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันความเร็วเฉลี่ยกิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมด้านซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเพิ่มเสียงลดเสียงวางสายลบสายเข้าตัวออกตัว X Plus ไม่มี cruise control ให้นะครับผมเป็นตัว เน้นใช้งานนะครับผมไม่มี cruise control จอกลางแปดนิ้วนะครับผมจอจอหน้าปัดแปดนิ้วจอกลางสิบนิ้วนะครับผม ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผมแต่ Air Air ต้องปรับแบบ manual แบบหมุนมือหมุนนะครับผม Air แบบปรับแบบมือหมุน นะครับผม เกียร์เป็นเกียร์หก speed นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed ออปชั่นภายในไม่รุ่น X Plus ก็คือเน้นใช้งานนะครับผมไม่ได้มีออปชั่นอะไรเยอะแยะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ราคาไม่สูงมากผ่อนสบายๆนะครับผมก็ X Plus ก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับผมราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท รุ่น X Plus สี่ประตูนะครับผมซึ่งสวยงามมากนะครับลูกค้าคนไหนสนใจอยากทราบแคมเปญรายละเอียด สอบสามารถโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับผม แอปเปิล นะครับผม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ทีมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงนี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ปูพี่ปู